วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่อดีตสมเด็จพระสังฆราชทั้ง 19 พระองค์ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ปัจจุบันทรงปฏิบัติในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปี ในการนี้สมเด็จพระสังฆราชทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูป สมเด็จพระสังฆราชในอดีต 19 พระองค์ ทรงทอดพระไตรสดับปกรณ์พระรูป และโปรดให้อาราธนาเจ้าอาวาสและพระเถระซึ่งจำพรรษาณพระอารามอันเป็นที่เสด็จสถิตของอดีตสมเด็จพระสังฆราชแต่ละพระองค์ สดับปกรณ์ตามลำดับ อดีตสมเด็จพระสังฆราชมีพระนามตามลำดับดังนี้ สมเด็จพระอริยวงศญาณศรี สมเด็จพระสังฆราชวัดระฆังโฆสิตาราม สมเด็จพระอริยวงศญาณสุข สมเด็จพระสังฆราชวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สมเด็จพระอริยวงศญาณมี สมเด็จพระสังฆราชวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สมเด็จพระอริยวงศญาณสุข สมเด็จพระสังฆราชวัดราชสิทธาราม สมเด็จพระอริยวงศญาณด่อน สมเด็จพระสังฆราชวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สมเด็จพระอริยวงศญาณนาค สมเด็จพระสังฆราชวัดราชบูรณะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสาปุสะเทโว สมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐิตมหาสีมาราม สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณแพติสเทโว สมเด็จพระสังฆราชวัดสุทัศน์เทพวราราม สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปลดกิติโสภโน สมเด็จพระสังฆราชวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอยู่ ยาโนทโย สมเด็จพระสังฆราชวัดสเกต สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณจวนอุฏฐายี สมเด็จพระสังฆราชวัดมกุฏกษัตริยาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณปุ่นปุณณสิริ สมเด็จพระสังฆราชวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวง วชิรญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร